ยินดีต้อนรับคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สี่ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นายธวัชชัย บุญจ้อย วิชาเอกคอมพิวเตอร์ศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ข้าพเจ้าเกิดวันพุธที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อายุ สามสิบ ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ สาม ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี รหัสไปรษณีย์ สองห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านคลองอุดม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต สอง ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านกรุงประชาสรรค์ มัธยมศึกษาจากโรงเรียนกบินทร์วิทยา และปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บรรจุเข้ารับราชการทหารกองประจำการ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นพนักงานฝ่ายผลิตประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทย จำกัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการฐานข้อมูล บริษัทสยามแมคโคร จำกัดมหาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านคลองอุดม สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต สอง การปฏิบัติหน้าที่การสอนภาคเรียนที่หนึ่ง การปฏิบัติหน้าที่การสอนภาคเรียนที่สอง งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูที่ปรึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง สอง เจ้าหน้าที่ธนาคารโรงเรียน มูลที่ ซี ซี เอฟ งานทะเบียน ระบบช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มบริหารงานทั่วไป สาม ครูเวรประจำวันพุธ สี่ รับผิดชอบโครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬาสู่ความเป็นเลิศ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน ข้อ หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ จงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ปฏิบัติตามกฎหมาย ข้อ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตามหลักศาสนาที่นับถือ เคารพผู้ที่อาวุโสกว่า และเพื่อนร่วมงานทุกคน เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนา จารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน ชาติ เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมมุทิตาจิต มีจิตบริการและจิตสาธารณะ เช่น กิจกรรมเตรียมความพร้อมทำความสะอาดโรงเรียน บริการชาวบ้านขอดูกล้องวงจรปิดขโมยขึ้นบ้าน ข้อ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เช่น เข้าร่วมอบรมการผลิตสื่อการเรียนการสอน มุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน คือ ตั้งใจสอน รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของนักเรียน ทำงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี ข้อ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น ประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง ข้อ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ให้ความช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียน ได้ตลอดเวลา ทุ่มเทในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ข้อ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ ไม่สร้างความเสื่อมเสียให้แก่ทางราชการ และชื่อเสียงของครู ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการเรียนการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป สอง ด้านการปฏิบัติงาน ข้อ หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนตามระดับชั้น และการเรียนรู้ที่ได้รับมอบหมาย จัดเก็บหลักฐานหรือผลงานที่แสดงถึงร่องรอยการปฏิบัติจริงในข้อ หนึ่ง ไว้อย่างเป็นระบบ ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ใช้สื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย จัดทำรายงานผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้อ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ช่วยเหลือผู้เรียนด้านการเรียนและปรับพฤติกรรม เช่น การเยี่ยมบ้าน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมอันดีงาม ข้อ สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมทักษะการใช้นวัตกรรมและสื่อเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ เช่น พี แอล ซี ม หนึ่ง ข้อ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจ จากคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย การช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นมาด้วยความเต็มใจ เช่น ช่วยแก้ไขซ่อมแซมอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆของเพื่อนครู การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียน การทำความสะอาดโรงเรียน ข้อ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ดูแลธนาคารโรงเรียน ระบบช่วยเหลือนักเรียน มูลนิธิ ซี ซี เอฟ งานทะเบียน งานอนามัย ตัดต่อคลิปวิดีโอ งานประชาสัมพันธ์ โอเปกไลน์ ซัพพอร์ต ด้านอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ในโรงเรียน ข้อ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้านำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนและงานอื่นๆของโรงเรียน เช่น งานถ่ายภาพกิจกรรมต่างๆ งานตัดต่อคลิปวิดีโอ งานประชาสัมพันธ์โอเปกไลน์ ด้านภาษา พยายามพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จบการนำเสนอขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน